สมิงอาคมดำ คนส่วนใหญ่ ล้วนเคยได้ยินเรื่องเสือสมิง ปีศาจร้ายปริศนาที่ไม่ใช่เสือธรรมดา เรื่องราวของเสือสมิงนั้นมีหลากหลายพื้นที่ บางเชื่อกันว่าทุกป่ามีเจ้าป่าคอยคุ้มครอง ชาวบ้าน พราน หรือว่านักเดินป่าคนไหนไม่เคารพเจ้าที่เจ้าทาง ก็มักจะถูกอาถรรพ์ป่าเล่นงานเข้า และอาจต้องเจอกับเสือสมิง บางบางแห่งก็ว่าเสือสมิงนั้นเป็นสิ่งดุร้ายกินคนมากมาย วิญญาณตายโหงจากการถูกกิน ทำให้เสือตนนั้นมีพลังร้ายกาจ วันดีคืนดี เสือสมิงจะแปลงร่างมาหลอกลวงคนที่เดินป่าเพื่อจับกินเป็นอาหาร โดยมักจะแปลงตัวเป็นคนบาดเจ็บ เป็นหญิงสาวชาวป่าที่มีใบหน้าสะสวย รูปร่างอรชรอ่อนแอน เพื่อหลอกล่อให้เหยื่อนั้นหลงกลหลงเสน่ห์ แต่ที่ผมเจอนั้นเป็นสมิงคุณไสยหรือสมิงอาคมดำครับ พ่อของผมซึ่งเป็นพรานมีวิชาอาคมตกทอดจากบรรพบุรุษ เล่าให้ฟังว่าเสือสมิงประเภทนี้ไม่ใช่เจ้าป่าเจ้าเขา หรือว่าไม่ใช่ผู้พิทักษ์ป่า แต่เป็นผู้มีวิชาอาคมแก่กล้า และไม่สามารถควบคุมวิชานั้นได้ ท้ายที่สุดจึงทำให้ของสกปรกโสมมเข้าสู่ตัวเองกลับกลายเป็นเสือสมิง แล้วเมื่อสองปีก่อนนั้น ผมเผชิญหน้ากับเสือสมิงตนนี้ เพราะเมื่ออายุสิบแปดปี ผมต้องเข้าไปฝึกวิชาพรานป่ากับพ่อ มีหนำซ้ำ มันยังเป็นหน้าที่ของสายเลือดพรานประจำหมู่บ้าน ที่ถูกไหว้วานให้ไปกำจัดเสือสมิง ตัวที่ออกมาเล่นงานชาวบ้านตอนไปหาของป่า เนื่องจากมีผู้ชายในหมู่บ้านตายไปสองศพแล้ว และแต่ละศพนั้น สภาพศพเละเทะพบรอยเขี้ยวรอยตะปบอยู่เป็นจำนวนมาก ก่อให้เกิดเป็นความเสื่อสยองแก่ผู้พบเห็น ในฐานะของลูกนายพราน ผมได้รับบททดสอบกับพ่อ ในวัยเพียงสิบแปดปี นั่นคือการออกป่าไปกับพ่อนะครับ ปกติพ่อนั้นจะเดินทางคนเดียวสามวันถึงจะกลับมาบ้าน แต่นั่นก็แค่เดือนละสองครั้ง เพราะพ่อต้องออกไปเอาว่านสมุนไพรสรรพคุณทางยาแก้คุณไสยต่างๆ พอบ้านของผมนอกจากจะเป็นอาชีพพรานป่า หรือว่าเป็นไกด์นำทาง นำนักท่องเที่ยวเข้าสู่ป่าแล้ว ยังเป็นบ้านถอนของไม่ดีอีกด้วย และอีกหนึ่งอาชีพของพ่อคือการสักยันต์ครับ ตัวผมเองก็มีรอยสัก มันเป็นการสักที่พ่อสักให้ตั้งแต่เด็กโดยเชื่อว่าของไม่ดีที่พ่อถอนหรือบรรพบุรุษเป็นฝ่ายปัดเป่า มักหันกลับมาเล่นงานชีวิตที่แสนบริสุทธิ์ไร้พิสง ดังนั้นการสักยันต์อาคมเอาไว้จะช่วยป้องกันได้ครับ ผมออกเดินป่าลับกับพ่อครั้งแรก ก่อนจะเข้าไป พ่อถือธูปจุดเสร็จก็ส่งให้ผม นั่นเป็นการขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา ให้เปิดทางป่า เปิดทางฟ้า เพื่อการเดินเข้าไป จะสะดวกและปลอดภัย ผืนป่าที่พ่อไปนั้น ต้องนั่งรถออกจากหมู่บ้านไปหลายกิโลเลยครับ แถมทางเข้าก็ไม่ใช่ทางเปิด เป็นป่าที่ไม่มีใครเคยเดินเข้าไป พ่อชี้ให้ผมเห็นว่าว่านที่จะไปนำออกมามีอยู่ห้าอย่าง ล้วนแล้วสำคัญมาก แต่ต้องเดินไปถึงล่องภูเขาลูกนู้น ท่านชี้ไปนู่นเลยครับ ไอ้ผมตอนนั้นก็งงว่า เวลาสามวัน เดินจะถึงเหรอ แต่นั่นเป็นการตั้งคำถามภายในใจ ไม่ได้เอ่ยออกมาให้พ่อได้รับทราบ อย่างก้าวแรกเข้าป่า ผมยอมรับเลยว่าบรรยากาศแปรเปลี่ยนไปในทันทีเลยครับ ราวกับป่าผืนนี้ไม่เคยมีผู้คนรุกรานจริงๆ แล้วนกบางตัวก็เป็นสีไม่คุ้น รูปร่างไม่เหมือนกับนกภายนอกนะ พูดง่ายๆคือ ผมไม่คุ้นนั่นแหละครับ พ่อบอกว่า ป่านี้ รวมสรรพว่านยา เป็นสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์ หากใช้ไม่เป็น มองตาเปล่าก็อาจจะเหมือนกับพืชทั่วไป แต่มันมีเวลาแสดงฤทธิ์ของมัน บวกกับการนำไปบริกรรมคาถา ว่านศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีอิทธิฤทธิ์นักแล ผมเห็นพ่อกลับมาพร้อมกับสมุนไพรมากมาย แต่ก็ไม่เคยเห็นช่วงเวลานำมันไปสวดใส่มนต์หรอกนะครับ แต่กลับไปถึงบ้าน พ่อคงสอนวิชาอาคมเหล่านี้กับผม คงไม่พ้นสิ่งที่ผมนั้นต้องท่องในตำราใบลานมาตั้งแต่เด็ก มีหลากหลายมนต์คาถาในสมุดเก่าเล่มนั้น เดินไปเดินมา ผมได้ยินเสียงเสือเลยหยุดเท้าลง มองไปรอบๆ มีเสียบเอวอยู่ ผมก็จับด้ามมันเอาไว้เพื่อรอจังหวะ แต่พ่อนั้นได้เอ่ยว่า ปล่อยมันไป อย่าไปสนใจ ในคืนแรก ขณะพวกผมกับพ่อสำรวจส่วนหนึ่งของบริเวณจุดนอน เราได้จัดการตอกตึงไม้ไว้แปดทิศ พ่อบอกว่ามันคือการแสดงถึงอาณาเขตที่สิ่งภายนอกไม่ควรเข้ามาใกล้ ไม่ใช่สัตว์นะครับ แต่หมายถึงพวกไร้สารไร้ที่อยู่ พอบริเวณตรงนี้มีกองไฟที่เราจุดเอาไว้ ดังนั้นสัตว์ป่าต่างๆก็จะไม่เข้ามาใกล้ แต่แล้วกลางคืนดึกพระจันทร์ก็หายไปกับกลีบเมฆ ผมเห็นเสือโคร่งขนาดใหญ่นั่งสง่างามอยู่หลังไม้ทั้งแปดที่ ที่พ่อผมนั้นบริกรรมคาถาปักเอาไว้ ดวงตาของมันเย้ายวนและสวยงามมาก ราวกับดวงตาของหญิงสาว มีเสน่ห์เย้ายวน ตึงตาใจเป็นอย่างมาก ตอนนั้นผมจำได้ว่าเดินออกไปจากอาณาเขตที่พ่อได้เตือน มันเองก็เยื้องกลายสายไปมาช้าๆ จนไปถึงลำธารหนึ่ง ผมก็ไม่เห็นเสือตัวนั้น แต่ก็ได้ยินเสียงฮัมเพลงของผู้หญิงแทนครับ เธอกำลังเล่นน้ำอยู่ในช่วงเวลาดึกดื่น ในฐานะของผู้ชายแทนเป็นหนุ่มวัยสิบแปดปี วัยกำลังอยากรู้อยากเห็นและอยากลอง ผมเฝ้ามองหญิงสาวอยู่หลังโขดหินใหญ่ ราวกับถูกมนต์สะกด สาวงามในหมู่บ้านใช่ว่าจะไม่มีนะครับ แต่ตรงหน้านี้เป็นหญิงสาวที่มีเสน่ห์ยากเกินจะหลบสายตาจริงๆวินาทีแอบมองเธอหันควับมาเห็นผมไอ้ผมก็สะดุ้งตัวโยงจนหงายท้อง ร่างเปลือยเปล่าอ่อนแอนอรชรนั่นเดินเข้ามาด้วยรอยยิ้มปานน้ำผึ้ง ไม่ได้ดูโกรธเคืองหรือไม่ชอบใจเลย เธอค่อยๆย่อตัวลงช้าๆและสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าไม่ใช่ร่างของสาวสวยอีกต่อไปแล้ว มันแปรเปลี่ยนเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่ที่ผมตามมานั่นแหละครับ มันกระโจนเข้ามาพร้อมกับแยกเขี้ยวยิงฟัน ไม่น่ารอดผมคิดแบบนั้น แต่ก็ภาวนาขอให้มันนั้นทำให้ผมตายในเขี้ยวเดียวอย่าได้ทนทุกข์ทนทรมานอีกเลย แต่ทว่า เสียงปืนนัดหนึ่งได้ดังขึ้นจากทางด้านหลัง เลือดมันกระเซ็นใส่ผม ดวงตาของเสือโคร่งตัวนั้นแปรเปลี่ยนไป ไม่ใช่สุกสกาวงดงามแต่เป็นสีดำและแดงเปลี่ยนไปด้วยความโกรธแค้น มันคำรามใส่แต่พอพ่อผมจะยิงซ้ำอีกนัดดูจากการเล็งแล้วคงหวังจะให้ตายภายในนัดเดียว แต่แล้วไม่ทันที่พ่อผมจะได้ยิง มันก็อันตรธานหายไปแล้วครับ สมิงเหรอ ผมถามพ่อด้วยความหอบโดยเมื่อคู่นี้หยุดหายใจเตรียมตัวตายไปแล้วครับ <laughs> เอ็งโดนล่อด้วยของสวยงามแบบนี้ เดี๋ยวก็ไม่ตายดีหรอก สมิงอาคม มันสามารถแปลงกายดึงดูดตามนุษย์ โดยเฉพาะพวกจิตอ่อน จะไม่เห็นร่างจริงของมัน ในป่าแบบนี้ จะหาหญิงสาวที่ไหนได้ ทำไมเอ็งไม่คิดบ้าง พ่อไม่พอใจผมมากแน่ล่ะผมต้องสืบทอดต่อหน้าที่นี้ แต่จะมามีจุดอ่อนเพียงเพราะว่าถูกดึงดูดด้วยความเป็นสตรีเพศมันก็น่าอับอายมากสำหรับนายพราน ใช่ตัวเดียวกัน กับที่โจมตีในหมู่บ้านไหมครับพ่อ ตัวนี้เมียมัน อีกตัวเนี่ยเป็นตัวผู้ ดูเหมือนของจะเข้าทั้งผัวทั้งเมีย ถึงได้กลายเป็นสมิงอาคมใส่เวทแบบนี้ เดี๋ยวมันต้องปรากฏตัวอีก เมียมันถูกยิงไอ้ตัวผัว มันต้องตามมาแก้แค้นแน่ๆพอผมพูดจบก็เดินกลับไปยังที่ที่เรานั้นใช้พักอ้างแรมนอน คืนนั้นทั้งคืนผมได้ยินแต่เสียงร้องของเสือ ที่คำรามด้วยความเกรี้ยวโกรธประหนึ่งว่าอาฆาตมาตร้าย พอรุ่งเช้าพ่อผมและผม จึงติดตามแกะรอยเลือดเสือตัวนั้นไป ปรากฏว่า รอยเลือดนั้นไปสิ้นสุดที่หลุมแห่งหนึ่ง มันเป็นเสมือนกับทางเขาหินปูนถูกเจาะรูเข้าไปมากกว่า พ่อบอกผมว่าพวกมันหลบแสงอาทิตย์และใช้ถ้ำเป็นสถานที่พักพิงพักอาศัย เนื่องจากพวกนี้ชอบความมืด มันจะไม่ต่อสู้ในเวลากลางวัน พ่อพาผมลาออกมาจากสถานที่แห่งนั้น เดินออกมาเอาว่านซึ่งอยู่บริเวณหน้าผาหินปูน นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นความลำบากของการนำสมุนไพรกลับไปยังหมู่บ้าน แต่ละอย่างที่พ่อเอาไว้ใช้ช่วยคนเสี่ยงถึงกับชีวิตทั้งนั้น อย่างแรกคือการโรยตัวลงไปเพื่อเก็บยอดดอกไม้สีม่วงแก้มสีแดง บนหน้าผามันขึ้นไม่ถึง สามสี่ ดอกด้วยซ้ำไป แต่ใช้ได้เป็นปีเลยครับ พ่อบอกว่ามันคือว่านยา ดอกเดียวสามารถใช้ผสมกับน้ำหนึ่งโอ่งใหญ่ ไอ้ผมก็นึกออกถึงโอ่งหลังบ้านเป็นสี่ห้าโอ่ง พอจบจากหน้าผาก็ต้องไปปีนต้นน้ำเพื่อเอายอดมัน ผมเริ่มอาสาขอพ่อทำบ้าง ถ้าเอาหนามเนี่ยข่วนเต็มตัวเลยครับ อาจเพราะว่าผมยังไม่ชำนาญแบบพ่อซึ่งท่านก็คอยส่งกำลังใจให้ตลอดพ่อบอกว่าใช้เวลาปีนเป็นสิบปีกว่าจะไม่ได้แผลขีดข่วนจากต้นนี้ พ่อผมลงมาพ่อก็เอายาขวดหนึ่งให้ผมกินแผลเจ็บปวดจากพิษหนามก็เบาบางลงเลยครับ วันนั้นจำได้ว่าเราได้ว่านมามากมายเต็มถุงที่เตรียมไป พ่อบอกว่ายังเหลือหัวสมุนไพรอีกหัว ซึ่งต้องใช้เวลาอีกวันกว่าจะเก็บได้ ในคืนที่สองที่พักกันอยู่นั้น คืนนี้ผมตั้งสติมากกว่าคืนแรกพ่อไม่ได้พูดอะไร นอกจากมองผมด้วยสายตาท้าทายเหน็บเบาๆอารมณ์ประมาณว่าในค่ำคืนนี้ผมคงไม่รอดอีกตามเคยคงจะโดนมนต์เสน่ห์ของเสือสมิงแน่ๆผมไม่พูดอะไรนั่งมองพ่อแบบนั้นให้คอยดูผม ถ้าคืนนี้มันผมอีกแล้วก็ผมนี่แหละจะจัดการมันเอง ก็ใช่ว่าผมมือเปล่าตัวเปล่าไร้วิชา ร่ำเรียนมาตั้งแต่เด็ก ถึงจะใช้แค่กับวัวกับควายแต่ผมก็มั่นใจในศักยภาพของตัวเองพอครับ เราเวลาหลังเที่ยงคืนผมได้ยินเสียงเสือโคร่งอีกแล้วแต่ครั้งนี้ ดวงตาของมันแดงก่ำมาเลย ตัวใหญ่กว่าเมื่อวานมากพอมองดีๆจึงรู้ว่าเป็นเสือโคร่งตัวผู้ และมันก็เป็นตัวผัวที่ต้องการมาแก้แค้นแทนเมียมันตามที่พ่อได้บอกไว้ ผมจัดการลุกขึ้นไม่เรียกพ่อ เดินตามการล่อหลอกของมันไปพร้อมกับยามประจำตัว มีดอาคมเหน็บข้างเอวเอาไว้ไม่ได้ยกขึ้นมา เพื่อไม่ให้มันนั้นจับพิรุธได้ ผมเดินตามการหลอกล่อของมันไปจนถึงบริเวณกลางลานป่า ผมมองรอบๆเป็นต้นไม้ล้อม เสียงมันก็เงียบลงไปครับ แต่มีเสียงของจักจั่นจิ้งหรีดแมลงอื่นๆก่อนที่จะได้ยินเสียงร้องดังของช้าง มันถูกโยนเข้ามาทางผมในสภาพเป็นศพถูกกัดท้องแตก ตัวผมซึ่งกิ้งหลบมารู้ได้ทันทีว่าศึกระหว่างผมกับสมิงอาคมตัวผู้นี้ได้เริ่มขึ้นแล้ว เมื่อผมได้ยินเสียงเท้าเหยียบใบไม้ ก็ผ่านหันไปทางหนึ่งในมุมมืด ปรากฏว่าร่างชายเต็มไปด้วยรอยสักยันต์ทั้งตัว แม้แต่แขนขาได้เดินออกมา ผิวดำคล้ำ ใบหน้าเขียวคล้ำ ดวงตาโปน มันจ้องมองมาทางผม ด้วยสายตาอาฆาตมาดร้าย ก่อนจะกลายร่างเป็นเสือใหญ่ ใหญ่ที่ว่านั้น มันใหญ่มากกว่าเสือปกติหนึ่งเท่าตัวเลยครับ ผมจึงหยิบมีดพกอาคมออกมา กันการกระโจนเข้ามาของมัน พยายามหาช่องโหว่จะจ้วงแทง แต่ก็ไม่มีจังหวะ แถมถูกมันตะปบเฉียวแขนไป รอยแผลที่ไม่ควรเจ็บปวด ขนาดคล้ายกับกระดูกจะหักก็ได้เกิดขึ้น ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าตัวมันเป็นคุณไสยถึงได้มีความรุนแรงและทำให้ผมบาดเจ็บได้ขนาดนี้ ท้ายที่สุดผมต้องวิ่งเข้าป่า ใช้บรรดาต้นไม้กิ่งไม้เป็นเกาะกำบัง เนื่องจากมันนั้นตัวใหญ่มาก หน้าไม้ซึ่งอยู่ในย่ามจึงถูกนำออกมา พร้อมกับการซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ แต่บาดแผลก็เริ่มทำให้ตัวผมร้อน ราวกับถูกไฟลวก นาทีนั้นผมรับรู้เลยว่าถูกของของมันเล่นงานเขาให้แล้ว ถึงจะเฉียดเฉียด แต่อาคมของมันแก่กล้าตามตำนานจริงๆครับ ปรากฏว่า กลิ่นเลือดทำให้มันรู้ว่าผมอยู่ในพุ่มไม้นั้น ไม่รู้ว่ามันใช้อะไร ถึงทำให้ตัวผมดีดออกมากระแทกพื้นได้ ในระยะ ยี่สิบ เมตร มันจ้องตาผม ผมพยายามหลบสายตา แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลย จึงเคลื่อนมือขวาเข้าย่าม หยิบหม้อดินบรรจุผงยาที่พ่อบอกว่า ใช้ปัดเป่าสิ่งไม่ดี และสามารถพังตาได้ ปาออกไปเข้าสู่ตัวมัน แต่แล้วผมก็ปาไม่ถึงตัวมัน เพราะว่ามันเปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็ว ใช้สายตาจ้องถ้วยดินเผาจนแตกละเอียด แต่ผงนั้นก็ได้ลอยไปรอบๆร่วมด้วย มันจึงร้องออกมาและส่ายสะบัด นาทีนั้นใช้จังหวะที่มันทุรนทุราย ใช้มีดอาคมปาออกไป คราวนี้โดนตัวมันเต็มๆเลยครับ จังหวะที่มันกำลังสับสน กำลังเจ็บปวดด้วยมีดอาคม ผมก็คว้ามีดอีกด้ามขึ้นมา คว้างไปที่กลางคอมันเต็มๆ แต่เสือตัวเมียมาจากไหนก็ไม่รู้ โผล่มาได้ยังไง กระโจนลอยตัวออกมาเลยครับ กางกรงเล็บวางตะปบผมให้ตายทันที ซึ่งพอผมก็ได้ใช้หน้าไม้ของตัวเอง ยิงเข้าคอเสือสมิงตัวเมียเข้า ร่างนั้นดับกลางอากาศ ล่วงลงสู่พื้น ชิวเฉียดกับร่างผมมาก ไม่รู้ว่าพ่อมาตอนไหน ผมรีบวิ่งไปทางพ่อทันที ท่านหยิบใบสมุนไพรจากในย่าม ใช้มือขยำท่องอะไรสักอย่าง จากนั้นก็เอาสมุนไพรแปะที่แผล ซึ่งอยู่บริเวณแขนของผม และสั่งให้นำยาว่านน้ำในกระเป๋าขึ้นมาดื่มอีกครั้ง ก่อนเชื้อของดำจากเสือสมิง จะทำให้ผมกลายเป็นสมิงต่อ พ่อเดินเข้าไปดูศพตัวเมียที่ตายทันที และตัวผู้ที่ยังร้องระงมจากความโกรธเมื่อเห็นว่าเมียของมันนั้นตายอยู่ตรงหน้า เป็นภาพที่น่าหดหู่มากครับสำหรับผม แต่ถ้าพวกสมิงอยู่ในที่ของมันไม่ลุกรานใคร คงไม่จำเป็นต้องล่าแบบนี้ ผมเดินเข้าไป ยกมีดอาคมของผมออกจากคอของมันและจ้วงแทงเข้าไปในคราวเดียวเพื่อให้มันตายสนิท จนเสียงร้องนั่นมาลายหายไป พ่อไม่ได้พูดอันใด ไม่มีสายตาเกี้ยวโกรธขณะผมปิดชีวิต บางทีนาทีนั้นพ่อคงคิดว่าฆ่าจบจบไปเพื่อจะได้ไม่ต้องทรมานกับพิษบาดแผลก็คงดี พรานบางคนจะคามีดอาคมไว้เพื่อให้มีดนั้นชำระล้างความสกปรก และดึงอาคมบางส่วนออกมา มันช่วยเรื่องการเพิ่มฤทธิ์เดชของมีดอาคมยามต้องใช้ต่อสู้กับเสือสมิงต่อในอนาคต แต่ท่านก็ไม่ได้ทำ ใครๆบอกว่าพ่อผมนั้นเป็นพรานสายพุทธคุณ ปกติแล้วจะเป็นสายเทามากกว่าคือกึ่งๆนะครับไม่ดำหรือว่าขาวเกินไป เพราะวิชาบางตัวสามารถแก้กันได้แต่พ่อผมนั้นไม่ทำครับ จังหวะที่ผมสอดส่องเข้าไปในร่างเสือสมิง ที่นอนตายด้วยกันทั้งคู่ ร่างของเสือนั้นค่อยๆแปรเปลี่ยนไปเป็นชายหญิง พ่อบอกว่าตัวผู้นี้คือคนเล่นวิชาอาคม พอวันหนึ่งควบคุมไม่ได้มันก็เข้าตัว และส่วนหนึ่งก็แบ่งไปเข้าตัวเมียที่นอนร่วมบ้าน พวกเราผูกมาทั้งสองคนเข้าด้วยกันจากเชือกป่านอาคมในกระเป๋า รอจนรุ่งเช้าเป็นความเชื่อของพิธีกรรมครับ ให้เผาตอนย่ำรุ่งหรือตะวันส่องถึงธรณี พอเชื่อว่าหากเผากลางคืนจะทำให้สัมภเวสีหรือว่าของไม่ดีแถวนี้สามารถดูดซับอำนาจของอาคมสกปรกเข้าไปได้จนอาจจะสร้างสมิงตัวใหม่ขึ้นมา ตอนไปเอาสมุนไพรชิ้นสุดท้าย ผมรู้สึกแย่เพราะท้ายที่สุดแล้วการทดสอบสำหรับผม มันไม่ได้ผ่านไปได้ด้วยดี แถมผมบาดเจ็บเกือบปางตายเกือบจะกลายเป็นสมิงตามความต้องการของสมิงอาคมไปแล้ว มันอยากให้ผมเป็นอย่างมันและหันกลับมาฆ่าพ่อตัวเอง แต่ทว่าพ่อผมได้บอกด้วยใบหน้าใจดีไม่ได้ขึงขังว่า ทำดีแล้ว ฝึกต่อไปในอนาคต ลูกจะเป็นพรานป่าที่ดีแล้วก็เก่งกาจได้แน่นอน คำพูดธรรมดาแต่ผมรู้สึกแข็งแกร่งขึ้นมา นี่ก็ผ่านมาสองปีแล้วครับหลังจากวันนั้น ผมก็ยังไม่คิดว่าตัวเองเก่งกาจเทียบเท่าพ่อได้เลย พอการเข้าป่าทุกครั้งจะมีพ่อไปด้วย ยังคงเป็นเครื่องหมายยืนยันว่าพ่อไม่ได้วางใจในฝีมือผมนัก กลัวว่าอาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นมาอีก ผมคิดว่าตัวเองแค่ยี่สิบปี จะไปคาดหวังให้เก่งกาจเหมือนพ่ออายุห้าสิบปีก็คงไม่ได้ ฝีมือคงต้องการการฝึกฝนพร้อมๆกับความพยายาม ใครจะรู้ว่าในอนาคตอันใกล้นี้ ผมอาจจะต้องไปสู้กับเสือสมิงตัวไหนอีกจริงไหมล่ะครับ